สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแบงค์จากคณะวิศวะจุฬานะครับ วันนี้ผมมาทำการเฉลยข้อสอบวิชาสามัญนะครับธันวา ห้าแปด นะครับ ข้อ ห้า ข้อนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับ เขาบอกว่าก้นถังนะครับ มีพื้นที่ A นะครับ อืม ก็คือตรงนี้มีพื้นที่ A เล็กนะครับ แล้วก็ที่ไอ้ตรงนี้มีพื้นที่ A ใหญ่ถูกไหม นะครับ โดยที่ไอ้ก้นถังเนี่ยมันมีความเร็ว V เขาให้หาความเร็วที่ลดลงเป็นเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเราเรียนในมปลายหรือเรียนในคอร์สต่างๆ หรือว่าเราเรียนในไหนเขาก็จะบอกว่าเออเวลาพิจารณาพวกเนี้ยความเร็วเนี้ยมันมีค่าน้อยมากๆจนประมาณเป็นศูนย์แต่ทีเนี้ยข้อนี้เขาบอกไม่ใช่เขาต้องการหามันว่ามันมีค่าเท่าไหร่ เริ่มจากสมการอะไร จะเริ่มจากสมการความต่อเนื่องครับ คิว หนึ่ง เท่ากับ คิว สอง ผมให้นี่เป็นจุดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นจุดสอง คิว หนึ่ง เนี่ยก็คือ A นะครับ คูณกับ V ที่ลดลงนะครับ นี่นะครับ เท่ากับ คิว สอง ซึ่งสูตรก็คือ Q เท่ากับ เอ วี นะครับ โอเค A A ที่จุดสองคือ A เล็กนะครับ นี่จุดบอกมา A เล็กนะครับ แล้วก็มีความเร็ว V ต้องการหา V ที่ลดลงนะครับ V ที่ลดลง ก็แค่จับ A ไปหาร เอ วี ส่วน A ใหญ่นะครับ ซึ่งตอบช้อยข้อที่หนึ่งครับ ก็ไม่ได้ยากอะไร ตรงนี้ผมอยากให้เราเข้าใจ concept อีกอย่างหนึ่งนิดนึงนะครับ ก่อนที่ผมจะไปข้ออื่นนะครับ ก็คือว่าสาเหตุทำไมที่เขาบอกว่าเวลาถังที่มันใหญ่มากๆ ถังที่มันใหญ่มากๆนะครับ ไอปริมาณน้ำที่ลดลงเนี่ย มันจะประมาณศูนย์ เพราะว่าไอ พื้นที่เนี่ยยิ่งถังใหญ่ใช่ไหมพื้นที่มันยิ่งเยอะ พอพื้นที่ยิ่งเยอะเนี่ยไอความเร็วก็จะยิ่งน้อย ถ้ามันเยอะมากๆ ความเร็วมันก็จะประมาณศูนย์ครับ ข้อนี้ก็ตอบ choice ข้อที่หนึ่งครับผม ถ้ามีข้อสงสัยนะก็คอมเมนต์ในคอมเมนต์ใน YouTube ถามนะผมยินดีตอบทุกข้อความตอบทุกคำถามนะครับ โอเค ถ้าหากชื่นชอบคลิปนะคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub นะครับ แชร์ไปให้เพื่อนที่สอบวิชาสามัญด้วยครับ โอเค วันนี้ผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ